แม่ค่ะวันนี้ค่ะมารับงานตรุษจีนเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็ดีค่ะ
บรรยากาศต่างๆ
รอเทศกาลตรุษจีนมาตลอดเพราะชอบใส่ชุดจีนจีน
ค่ะชุดต่างๆวันนี้เป็นไงบ้างคะแม่
สวยค่ะเพราะตอนแรกจะมีหัวมากกว่านี้ไงแล้วก็ว่าเออแกะออกดีกว่าเพราะชุดก็เยอะแล้วอย่างเงี้ยสวยแล้ว
ค่ะค่ะ
เอาวันนี้
ใช่ค่ะเครื่องเพชรก็เยอะแล้วเราจะใส่หัวอีกไม่ได้บดบังเครื่องเพชรของเขา
ค่ะ
มูลค่าเพชรวันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่อ้ำ
เออ 98 ล้าน
90กว่าล้านป่ะ
แบบ
เออ ยังไงครับ90กว่าล้านอยู่ที่คอเป็นไงบ้างคะอยู่ที่หูอย่างเงี้ย
ก็หนักๆอยู่นะ ก็หนักๆจริงป่ะคะ
แต่สวยจึ้งมาค่ะคุณแม่
จริงๆทำไมถึงรอเทศกาลตรุษจีนนะครับเพราะว่าได้ใส่
ก็ชอบซองแดงชอบเราไม่ได้นะหมายถึงว่า
อ่า
ตามร้านต่างๆจะส่งซองแดงมาให้เราก็จะชอบสะสมซองแดงชอบแต่งตัวแบบจีนๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างบรรยากาศในงานวันนี้นะคะแม่ไปถ่ายรูปกับมังกรขบวนแห่ต่างๆ
เนี่ยคืออ้ำสัมภาษณ์ก่อนจะเริ่มงานใช่ไหมคือจริงๆอ้ำอยากเริ่มงานเลยเนี่ยอ้ำชอบมากเลย
ค่ะ แม่รอการแบบว่าขบวนแห่การเชิดยังไงบ้างคะแบบแม่มอง
แม่มองคือเลยนะ
หมายถึงว่าแบบขบวนแห่ต่างๆขบวนเชิดสิงโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้มันก็น่ารักดีอ่ะมีเสน่ห์ของเขาอะค่ะอ้ำชอบแต่วันนี้อ้ำจะนั่งรถเหมือน
ค่ะ
รถลากอ่ะเขาเรียกอะไรนะสามล้อเหรอหรืออะไรสักอย่าง
ค่ะ ค่ะสำหรับจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามล้อจีนค่ะลากไป
ค่ะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่พี่อ้ำชอบนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะบรรยากาศต่างๆก็คือแบบว่าเข้าทุกอย่างแบบตรุษจีนก็คือ ชอบเลย
ใช่ค่ะ
ฝากให้แฟนๆแบบว่ามาร่วมงานวันนี้ถึงวันที่ 29 เลยค่ะพี่อ้ำ
ค่ะก็เชิญถึงวันนี้ใช่ไหมวันนี้วันที่20ใช่ไหมถึงวันที่29นี้นะคะก็ที่สยามพารากอนนะคะก็แวะมาได้ค่ะสวยงามมากมายอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
พี่อ้ำคะล่าสุดเพิ่งกลับมาจากปายเป็นยังไงบ้าง
เหน็บหนาวหนาวไม่ว่าชอบหนาวแต่มันโค้งเยอะมาก
เออ ระหว่างทางใช่ไหมพี่อ้ำ
ระหว่างทางพี่ยุ้ยก็อาเจียนไปแล้วเรียบร้อย
แล้วพี่อ้ำล่ะไม่เป็นไรเลยเหรอ
ก็เป็นนิดนึงก็เป็นค่ะก็จอดรถกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นค่ะ
เออเออเออ
แต่เหมือนพอเห็นวิวแล้วก็คุ้มค่ากับการเดินทางเลยใช่ไหมคะ
คือเราอยากข้ามไปถึงปายเลยเพราะเราชอบปายเป็นสถานที่ที่อยากไปตั้งแต่เด็กแล้วแล้วไม่เคยมีโอกาสได้ไปไง
อืม
แต่ตอนเนี้ยแบบพอไปถึงโอ้โหนั่งรถไม่อยากคิดเลย
เออ
ความประทับใจในวัน
โอ้โหเราเก่งมากอะที่เรานั่งได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่บรรยากาศคุ้มค่ากับที่เราได้ขึ้นไป
คุ้มค่าค่ะเพราะเป็นแบบ เราไม่เคยเห็นแบบที่เมืองไทยว่าจะสวยงามขนาดนี้อะ
อืมอืมปกติพี่อ้ำไม่ได้ไปถ่ายละครแบบไกลขนาดนี้นานแค่ไหนแล้วพี่อ้ำ
อืม นานเพราะปกติรับละครในเมือง
อืม
อันนี้ก็เขาก็บอกในเมืองอะแต่มันมีฉากที่ต้องไปก็เลยอ่ะไปก็ไปอย่างเงี้ยค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตก็ ค่ะ
เออถ่ายรูปมาเยอะเลยใช่ไหมฮะ
เยอะมากค่ะยังมีลงอีกนะคะเนี่ย
เหลือเยอะเลยใช่ไหม เอออย่างพระเอกล่ะฮะเขากวนอะไรเยอะไหมฮะ
พระเอกอะไรนะ
พระเอกเขากวนเราเยอะไหมฮะเข้มอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยน้องน่ารัก
เห็นเขาชอบแบบร้องเพลงให้พี่อ้ำฟังไง
เออเห็นว่า เอ อ
ฟังเพลง
เรื่องกีตาร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
โฮมสเตย์เราอะมัน <laughs> ไม่รู้เห็นในรูปเปล่ามันจะเป็นบ้านบ้านบ้าน
อ่ะ อ่าอ่า
ไล่ไล่ระดับกันออกไปอะค่ะแล้วก็จะเป็นบ้านเล็กๆเงี้ยแล้วห้องนอนอ้ำอะคือห้องนอนอ้ำนี่เราถือว่าใหม่แล้วห้องนอนเรา
อืม
จะมีลำโพงที่ดังมีไฟเทคอะไรเงี้ยแล้วใครจะเปิดแบบว่าบลูทูธมันก็จะ sync มาห้องอ้ำอะก็จะรู้หมดเลยว่าคนนี้เขาฟังข่าวดาราคนนี้เขาอุ้ยมีอ้ำเอ๊ะมีเสียงเข้มเนี่ยคนเบื้องหลังในกองถ่ายแน่นอนเพราะมีอัดเสียงไว้มีเสียงอ้ำเสียงเข้มมีอะไรนะเยอะเลยเนาะฟังเพลง
เออ อืม
ฟังข่าวต่างๆเนี่ยเขาไล่ดูตลอดแล้วก็ฟังอยู่ตลอดเลย
อืม
แล้วสนุกดี
สรุปวันนั้นได้นอนไหมฮะ
ได้นอนได้อ่านบทไหมฮะ
คือเราได้ยินเสียงนี้แล้วเข้มก็ร้องเพลงอยู่ข้างล่างเสียงดังแบบ
โอ้โห
เล่นกีตาร์ร้องเพลงอย่างเงี้ย
เออฟังไปกี่บทเพลงคะทั้งทริป
หลายเนาะแต่เขาก็จบกันเร็วค่ะ5 ทุ่มเขาก็จบแล้วอะไรเงี้ย
เออใครจอยกว่ากันฮะพี่อ้ำ
อ้ำจอยกลางวันเขาจอยกลางคืน
เออแบ่งเวลากันอะไรอย่างนี้เออ
จริงๆเราจะได้ชมเมื่อไหร่ครับผม ละครเรื่องนี้
จะได้ดูเมื่อไหร่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยไม่รู้สิคะยังไม่เสร็จ ค่ะ
อืมเนาะแต่ว่าเก็บภาพบรรยากาศมาครบหมดทุกที่เลยใช่ไหมพี่อ้ำ
ใช่ค่ะ
เนาะจะได้ดูกันในละครเรื่องนี้
ภาพสวยมากด้วยค่ะเรื่องนี้
อ่าอ๋อนั้นไม่เถียงไม่เถียง
อันนี้ไม่เถียง